มีตัง มีตัง มีตัง
มาดูกันว่าเจ้ามีตังมันจะใช้เวลากี่นาทีในการขึ้นมาบนตึกนะครับผม
มีตัง
เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ยมองไม่เห็นแล้ว
มีตัง
อ้าวนี่มีตังเอ้ยมาเร็วๆลูก
มีตัง
เสียงมันร้องอยู่ข้างล่างนะแต่เรายังมองมันมองมันไม่เห็นนะ
มีตัง
มาดูดิว่าเรียกแล้วมันจะขึ้นไหม
มีตัง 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 นี่เร็วมีตังเร็ว มีตังเร็ว มีตังมาเร็ว มีตังมาเร็ว มีตังมามีตังมา มีตังมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมีตัง มีตัง มาเร็วมีตังเร็ว มีตังเร็ว เร็วมีตังเร็ว มีตังเร็ว มีตัง มาเร็ว มาเร็ว มีตัง มาเร็ว มีตังเร็ว เมียวเมียวเมียวตังเร็ว มีตัง มาเร็วเมียวเมียว เมียว มาเร็วมาเร็ว มีตังเร็ว มาเร็วเมีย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 วมีตังเร็ว มีตังเร็วเมียวเมียวเมียว มีตังแล้วเมียวเมียวเมียว มีตังแล้ว มีตังเมียวเมียวเมียว เฮ้ยหน้าแหกหมดเลยมึงเนี่ย มีตังแล้วเมียวเมียวเมียว มีตัง เมียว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  มีตัง
ได้ยินเสียงตอนนี้อยู่ชั้นสามยังไม่ยอมขึ้นมาชั้นนี้
มีตังเมียวเมียวเมียว
พยายามเรียกต่อไปเฮ้ย
มีตัง มีตัง มีตังเร็ว มีตัง มีตัง เมียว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 
เรียกเรียกมีตังค์นี่มัน กี่นาทีขึ้นมาวะเนี่ยห้านาทีเข้าไปแล้ว
มีตัง มีตังเร็ว
มันไปอยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่โผล่มาสักทีวะ
มีตังเมียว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  มีตังเอ้ย มีตังเมียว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 
เฮ้ยมีตังค์ไม่โผล่มาเลยลูก มันขึ้นมาแล้วนี่หว่าตะกี้
มีตัง มีตังแล้วเมีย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 ว มีตัง
หกนาทีแล้วเนี่ย
มีตังแล้ว มีตังเร็ว เมียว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 
มีตัง มีตังเร็ว
เมียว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 
โอ้ยมาแล้วเว้ย ใช้เวลาไปหกนาทีสามสิบวินาที โอ้โห มีตังมันมาแล้วอี ไอ้กล้องไม่ชัดเลยเนาะ